พูดคุยเกี่ยวกับตัวละคร S Shark กันบ้างดีกว่าครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าเล่นไหมมันเป็นยังไงหลัง buff มาแล้วนะครับซึ่งจริงๆอันเนี้ยบอกกันตามตรงเลยนะรู้ตั้งแต่ก่อนที่มันจะ buff แล้วว่ามันน่าจะเล่นไม่ได้และก็จริงอย่างที่คิดเลยเนื่องจากทำไมอ่าเดี๋ยวผมขอ scope ก่อนครับสายวิ่งที่ดีนะ patch ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมีดึงธงโดยไม่สนศัตรูมาก่อนแต่ไม่มีนะครับให้ชัดตรงนี้ก่อนนะอันนี้คือไม่มีนะแต่ถามว่าเฮ้ยมันเอ่อระหว่างธงกับธงอะครับ skill สองของมันอะต้องบอกกันตามตรงว่า cooldown ไวโคตรไวแบบไวจัดๆเลยครับแบบใช้ได้แทบจะต่อเนื่องตลอดเวลาอันนี้คือข้อดีแต่ damage ไม่ต้องพูดอะไรมากฮะให้ผมนึกภาพก็เหมือนกับเอ่อตัวละครโรเจอร์วิ่งแล้วกันระหว่างที่มันวิ่งอยู่ครับนั่นแหละมันจะไม่อยู่ใน map พอไม่อยู่ใน map อ่ะคนเลยไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแต่ถ้าบางคนที่แบบไม่ได้ดู map แต่เห็นอยู่แล้วว่ามึงมาครับมันก็จะรอเลยอะไรอย่างนั้นแทนนะครับก็เลยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียละกันอันดับต่อมาครับในส่วนของคลื่นธรณีอันเนี้ยมันลดพลังป้องกันบ้างลดจากพลังสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนสามฮิตนะครับซึ่งถ้านิกะโดนก็เด้งเด้งดึงดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมลองเอาไปลงเล่นมาแล้วเนาะก็จริงอย่างที่คิดไม่ได้ผิดคาดอะไรครับเป็นตัวละครสายวิ่งที่โดนทั้งกราฟตบได้โดนคิสรุตบได้ครับโดนได้หมดเลยฮะแต่ถ้าระหว่างที่มันแบบไปอีกธงนึงที่ไม่มีโล่เอ้ยโอเคโอเคเลยโอเคมากๆด้วยครับเพราะว่าอ่ะไม่โดนของคูซันแช่แข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่โดนเพราะมัน free hit ใช่ไหมหรือว่าโดนของพ่อเป็นหินขึ้นมาแต่พ่อคนก็คงไม่ค่อยเล่นนะนะหลักๆขอคุยในส่วนของตัวละครคูซันเป็นหลักดีกว่าเนื่องจากโล่เป็นคูซันถามว่าตัวเนี้ยดึงได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เนาะในส่วนของกราฟไหวไหมก็ไม่ไหวโอเคคิสรุล่ะแหลกครับ <laughs> แล้วแถมดึงธงไม่มีผมเลยทำคลิปบอกไปตั้งแต่ต้นไง buff เพื่อเฉพาะตัวนี้นะ S Hawk อีกอย่างหนึ่งโอเคนะเออดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจแล้วว่า S Shark เนี่ยถามว่าน่าเล่นไหมไม่ค่อยน่าเล่นครับและอันนี้ผมเสียเงินเติม boost เพื่อเอามาลองให้เลยนะครับก็เดี๋ยวเกมเนี้ยลงเล่นให้ดูดีกว่าเฮ้ยว่ามันจะแบบได้ขนาดไหนนะมันจะอะไรขนาดไหนนะนะครับผมอ่าไปประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคเกมนี้เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเออแต่เจอกับนิกะก็ดึงธงไม่ได้นะเพราะอย่างที่บอกไม่มีดึงธงศัตรูเนาะคูซันครับโอเคถ้าเป็นไปได้อาย้ำนะเล่นกับคูซันที่ดูเลยเพราะว่าจะได้เห็นภาพไงว่ามันเป็นยังไงแต่ไปเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นวิ่งนะยังไงก็ต้องเอาเอาธงกลางก่อนเนาะโอเคป้ายธงกลางก่อนเนี่ยคือข้อดีเห็นไหมแล้วเลือดก็จะเด้งอ่าเด้งสี่รอบก็คือประมาณสักหมื่นสองถึงหมื่นห้าโดยเฉลี่ยครับแล้วมุดไกลอยู่ไกลอยู่เราได้แล้วครับโอเคอันนี้คือหน้าหน้าที่นะทำตามหน้าที่ละปึ้งปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> เห็นนะมันโดนมันโดนตีเข้าอยู่เลยนะน่าเห็นไหมติดสถานะติดทุกอย่างยังโดนได้หมดครับเหมือนเดิมไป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 มุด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 โอเคเดี๋ยวผมเล่นกับคุซันให้ดูนะครับเพราะว่าจะได้เห็นภาพเนาะ นี่โดนแช่แข็งอยู่เห็นไหมอ่าจริงๆแค่วิ่งแล้วโดนอันนี้ก็ไม่คุ้มแล้ว โดนอีกแล้วกูโดนอีกดอกนึง อ่าโดนอีกดอกนึงครับแล้วก็สิ้นชีพอ่ะ เห็นไหม ไม่ไหวผมบอกแล้วคือยังไม่ทันไปไหนเนี่ยคือจริงๆแค่โดดมันคล้ายๆกับ วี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 อ่าคล้ายๆกันคือจะไปทั้งทีอ่ะมึงกันสถานะหน่อยได้ไหมไอสถานะรู้สึกว่ามันจะกันแค่ตอนดึงธงเท่านั้นอ่ะและแถมตอนดึงธงอ่ะมันไม่มีดึง อะไรนะไม่มีดึงธงไม่สนศัตรูอ่ะมันเลยลำบากอ่ะสมมุติว่าถ้าผมผมจะสแปมได้เลยนะ ก็คือแบบมีดึงธงไม่สนศัตรูอ่ะมีเรื่อยๆใช่ไหมก็คือโดนสามฮิตเอ้ยหลบหลบสามฮิตเดี๋ยวนะหลบฟรีฮิตหลบฟรีฮิตอ่ะ มันสามารถใช้อย่างนั้นได้เรื่อยๆครับแต่อันเนี้ยมันใช้ไม่ได้นั่นแหละครับก็เล่นหลักๆเอาให้เห็นภาพละกันว่าเอ้ยตัวมันไม่ไม่ได้ไหวนะอ่า อ้าวแล้วกูวิ่งมาให้เขาแช่ทำไมเนี่ยเออถือว่าเอามาให้ดูแล้วกันนะ ว่าเนี่ยแหละตามหน้างานเลย นี่เนี่ยเนี่ย มันไม่ไหวอ่ะไม่ไม่ไหวเลยสู้กับการธงดีกว่า skill หนึ่งนี่แน่หลบได้ครับกูมาให้เขาฆ่าชัดๆ ตีโอเคไปละ ไปละไปละเล่นแบบจริงๆจังๆดีกว่าอันนี้แม่งเหมือนเล่นแจกเลย มาจริงๆจังๆที่เหลือคือการกันธงนะครับไม่ต้องทำอะไรมากละ ธงไม่มีคนนะผมดึงเลยเด้อ แต่ก็น่าจะเจอกับกราฟว่ะ เจอกราฟก็ไม่ไหวอ่ะ นั่น ออฟฟีฮิต มันหลบได้แค่ฮิตแรก <laughs> ฮิตที่เหลือไม่ต้องพูด โอเคเล่นเป็นตัวไอ้นี่เลยแล้วกันก็หลักๆอ่ะหวังว่าน่าจะเห็นกันได้ชัดเจนนะว่าเฮ้ย buff มาแล้วอ่ะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้เห็นภาพกันแล้วเนาะก็คืออย่างในส่วนของตัวละครนี้ก็คืออดอืมเรียกว่าอดละกัน buff เหมือนไม่ buff ตามที่คิดไม่ได้มีอะไรแปลกใจครับ อ่าฮะยังไงก็ ไปให้เขาโดนหน่อยไหมอ่ะ ดอกเดียวกูดับ มึงก็แรงเกิน ไม่แปลกอะ อ่าโอเคกราฟการเล่นเป็นงานอยู่ที่เหลือเดี๋ยวเรากันธงอย่างเดียวนะชนะละไม่ต้องทำอะไรมากครับ กันธงกันธงกันธงดีนะสายวิ่งเขาเป็นตัวชิกิเนี่ย ชนะนะชนะพอเพื่อนนะกูไม่เกี่ยวอะไรเกมเนี้ยแทบไม่ได้ช่วยเลยบอกเลย มันช่วยใครไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยมันได้เท่านี้ เห็นภาพนะดังนั้นเก็บเข้าอู่ครับ buff มาเหมือนไม่ buff คล้ายๆวีวีเลยโอเคก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมหวังว่าจะเห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะว่าเก็บเข้าอู่นะครับอย่าได้เล่น <laughs> ก็เท่ากับว่าสีเขียวเอ่อไอโบ ยังที่สุดครับตัวอื่นไม่มีละถ้าในบรรดาเขียวนะมีแค่ไอโบครับตัวอื่นอย่าหยิบ